อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าโคกะโหลกจะกลายเป็นตราบาปติดตัว เรื่องนี้มีทั้งเสียงหัวเราะกับความวิกปนเปกันไป แถมยังมีจุดเปลี่ยนที่หลายคนอาจคิดต่างอย่างแน่นอน แต่เชื่อไหมว่าหนุ่มกรรชัย กลับออกปากมั่นใจสุดๆว่าบทบาทในหนังเรื่องนี้ไม่มีวันกลายเป็นรอยด่างในชีวิตเหมือนหอแต๋วแตกแน่นอน เริ่มกันที่เบื้องหลังการร่วมงานภาพยนตร์ โคกะโหลกกับผู้กำกับตัวจี๊ด พชร์ อานนท์ที่หลายคนจับตาและตั้งคำถามกันสนุกสนานกรรชัยมาในแบบรับเชิญแต่จังหวะเข้าฉากดันคล้ายพระเอกจนขำกันทั้งกองถ่าย หัวเราะจริงๆแล้ว เจ้าตัวเล่นเป็นครูกะปิที่ต้องออกตามหาน้องชาย ซึ่งถูกผีลึกลับจับตัวไปที่โคกะโหลก แบบนี้จะเรียกว่ามาสเตอร์พีซหรือจะเป็นตราบาปดีล่ะ แล้วยังเผยในมุมขำขื่นแบบเอ็นดูเพื่อนว่าคุณป๋อง กพล ซึ่งถูกแต่งตั้งเป็นผู้กำกับดันไปนอนทั้งวัน หัวเราะ ในขณะที่ทนายแก้วกลับกลายเป็นคนที่แฟนหนังจับตามาก แต่เดี๋ยวก่อนที่ทำให้กรรชัยทั้งอดขำและอดเครียดไม่ได้คือกระแสมีมแต่งหญิงในอดีตที่ไม่ว่าจะนานแค่ไหนภาพเหล่านั้น ยังกลับมาเล่นงานได้เสมอแม้จนวันที่น้องมายู จะโตแต่งงานเขายังแอบกังวลว่าเรื่องนี้จะไม่จางหายง่ายๆ ทว่าอีกประเด็นร้อนแรงกว่านั้น และนี่แหละที่หลายคนพลาด คือปรากฏการณ์ข่าวปลอมเฟกนิวที่ลุกลาม จากตัวดาราไปถึงลูกๆของพวกเขากรรชัยยอมรับชีวิต ในวงการทุกวันนี้ต้องคอยตั้งรับทั้งข่าวว่าตัวเองถูกจับถูกตบหรือถูกตัดต่อภาพ วิดีโอเอาไปโฆษณาขายของจนกลายเป็นความเสียหายที่ตามแก้ไม่หยุดบางราย เอาภาพลูกดาราไปสร้างเรื่องมั่วๆเพื่อหวังยอดไลค์หรือแม้แต่เอาไปล่อให้คนเข้าสู่เว็บอันตรายเช่นเว็บพนัน หรือเว็บไซต์มิจฉาชีพ ถ้าใครสงสัยว่าเขาไม่กลัวเรื่องนี้กับน้องมายูเหรอ กรรชัยตอบแบบคนเป็นพ่อและคนวงการเต็มตัวว่า ไม่ค่อยกังวล เพราะลูกสาวใช้ชีวิต ห่างจากแสงสี และเขาเองก็มีพื้นที่ชี้แจงข่าวสารได้ตลอดเวลาแต่ที่อดห่วงไม่ได้คือเด็กคนอื่นๆ ในวงการที่ไม่มีช่องทางปกป้องตัวเอง และไม่สามารถบอกความจริงให้คนฟังได้เหมือนที่เขาทำเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้จริงไหม เรื่องนิติคอนโดกับการฟ้องร้องก็มีประเด็นร้อนเช่นกันกรณีที่หมวย อริสรานักข่าวสาวถูกฟ้องเกี่ยวนำเสนอปัญหาคอนโดย่านจตุจักรที่ผู้อยู่อาศัย ต้องเดือดร้อนจากแผ่นดินไหว น้ำไม่ไหลไฟดับลิฟต์เสียเดือนกว่าก็ยังแก้ไม่ตกกรรชัยยืนหยัดว่าทั้งหมดนี้ทำประโยชน์ เพื่อสังคมไม่สมควรโดนฟ้องเสียหาย ทั้งยังแย้งต่อว่าควรให้โอกาสทุกฝ่ายออกมาอธิบายความจริงแทนที่จะหาทางปิดปากสื่อ เพราะถ้าสังคมไม่มีพื้นที่พูดความจริงใครและจะเหลือคนได้รับความยุติธรรม และนี่คือคำถามที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาด คุณเห็นด้วยไหมว่าคนทำหน้าที่สื่อควรถูกฟ้อง หรือจะเปิดโอกาสให้พูดความจริง หรืออย่างข่าวปลอม เราควรรับมืออย่างไร ถ้าคุณเองตกเป็นเป้า อยากฟังความคิดเห็นของคุณในประเด็นเหล่านี้หรือใครมีประสบการณ์โดนข่าวมั่วๆเหมือนกันมาแชร์กันได้เลย อย่าเพิ่งปล่อยประเด็นนี้ผ่านไปเฉยๆ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้รวมถึงคุณเอง